กูกินไข่ต้มไหม
คือเอ่อ อะไร เจียวกุนเชียงไม่ใส่น้ำมัน นี่ไง อังกับกระทะเอา เดี๋ยวค่อยเติมน้ำทีละนิด อันนี้คือหนังกุนเชียงเราเอาออกนะคะทุกคน
ลงต้นต้องเทนะคิดคิดลงด้วย ก็เลยบอกว่ากูก็เลยบอกรู้ว่าแม่แม่ต้องออก
สวัสดีค่ะ เราจะมาลองทำขนมบะจ่างดูนะคะ นี่ อันนี้ถั่วลิสง แล้วก็จะเป็นเกาลัดนะคะ ที่เราแช่แข็งเอาไว้ แล้วก็จะเป็นหมู หมูตุ๋นนะคะ นี่ก็คือกุนเชียงจากสุรินทร์ค่ะ แล้วก็มานึ่งข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน ที่เราแช่เอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปตัดกระดาษนะคะ นี่นะคะ กระดาษไขค่ะ อันนี้เหมือนกันนะ แต่มันเป็นสีสีเทา สีน้ำตาล อันนี้เป็นสีขาว เราเคยทำนานมากแล้วอะ แต่ว่าจะลองกลับมาทำใหม่อีก กินกาแฟรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนี้เราเห็นในห้างอะเขาจะห่อเป็นสี่เหลี่ยมแบบใหญ่ๆเลยนะ ห่อกับใบตองอะ แต่ว่าเราห่อแบบกลมๆดีกว่า เดี๋ยวเรามากลับข้าวเหนียวกันนะคะทุกคน ซกมกหน่อยนะคะ สวยด้วยจ้ะทุกคน โชว์ก่อนโชว์ก่อน เดี๋ยวเรามาทำซอสนะคะทุกคน ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันงา ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวาน พริกไทยนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะทุกคน แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวอีกนิดนึง แล้วเรามาหั่นเห็ดหอมนะคะทุกคน แล้วเราก็ใส่เห็ดหอมลงไปผัดข้างในนะคะใส่หมูที่เราตุ๋นไว้นะคะ หมูเปื่อยมาก แล้วก็ใส่เกาลัดที่แช่แข็งนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะทุกคน ตอนนี้มันหอมมากเลยค่ะ
อันนี้เราไปให้พ่อบ้านกินนะคะทุกคน ให้ฝรั่งกินจ้า นิดนึง พริกไทยนิดนึง นางกินง่ายนะคะ แต่งไว้นะคะ ไว้กินกับพวกน้ำพริกหรือส้มตำนะคะ อันนี้เราก็คลุกซีอิ๊วแล้ว พริกไทยแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำแยกค่ะ เป็นกรวยนะคะ ตักข้าวเหนียวจ้า คือข้าวเหนียวนุ่มมากอะ ใส่ถั่วนะคะทุกคน คือลืมแปะกล้วยอ่ะ อันนี้ก็มีเกาลัด มีเห็ดหอม มีหมู ใส่เยอะๆเลย เพราะว่าเน้นกินพวกเนื้อเนื้อ อุ้ยได้เยอะอยู่นะ หอมมากทุกคน กดกดลงไป นี่จ้า อุ้ยเลิศอยู่นะ เดี๋ยวเรามาวางไว้ในซึ้งก่อนจ้า เก่งเนาะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวไปหนึ่งช้อนนะคะทุกคน หนึ่งกำปั้นนะคะ เพราะว่าเน้น เน้นพวกหมูพวกเห็ดนะคะ ใส่เกาลัดเครื่องลงไปนะคะ เกือบลืมถั่ว เห็ดหอมจ้ะ อุ้ยเครื่องเยอะมากเลยอ่ะ กดแน่นๆนะคะ กดให้มันแน่นนะคะทุกคน ทุกคนห่อเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราเราจะมาพันกับกระดาษฟอยล์นะคะ เพราะว่ากลัวน้ำมันเข้าแล้วมันไม่สุก แต่ว่าไอ้ถ้วยขนมเข่งเนี่ย เราเคยทำนะคะ ต้องใช้แม็กค่ะ ใช้สกอตเทปแล้วมันหลุด ก็เลยเดี๋ยวต้องหา หาที่นึ่งทำขนมเข่งนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ขนมที่น่ากินไหม ขนมบะจ่างอะ อืมขาดอีก ตามจริงไม่ต้องห่อก็ได้นะคะ แต่ว่าเราลองดูว่ากลัวน้ำมันเข้า เอากับน้ำตาลนะคะ อันนี้เราที่ห่อ มาจ้าทุกคนบะจ่างไส้แน่นๆนะคะ อืม เห็ดหอมเยอะ อืม ทำเองอร่อยอะ คือเราเน้นแบบว่าข้าวเหนียวนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเอาเครื่องเยอะๆ ข้าวเหนียวก็นุ่ม ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเอามาจากเมืองไทยนะคะ คือคุ้มค่ามากที่หอบข้าวมาจากเมืองไทยนะคะ มีข้าวกล้อง ข้าวเบเล่ แล้วก็ข้าวเหนียว ขอบคุณที่รับชมนะคะ รวยๆเฮงๆจ้า
ไทยแลนด์ที่ไหนอะ อะเป็นโอดอง
Lorsque des voies navigables se croisent, des marchés
ปีจูอะไร เฮ้ย ดีอะ ออกข่าวไทยอย่างเงี้ย เลิศเนาะ คือเมืองไทยมันมีอะไรที่แบบน่าเที่ยวน่ากินแบบดีทุกอย่างอะ โอ้ย หิวกิน ไส้ขนมต้มนะคะ ก็มีมะพร้าวกับน้ำตาลนะคะ
Est typique de la campagne qui s'assèche totalement. Il se dirige vers un site où il pourra tendre un piège à des grenouilles, des lézards ou des rongeurs.
นิดหนึ่งนะคะทุกคน ใช้แป้งตัวนี้นะคะทุกคน แป้งข้าวเหนียว แล้วก็กะทิ น้ำตาล น้ำ แล้วก็น้ำมัน น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ทำมั่วๆค่ะ
หลังจากที่เรากินบะจ่างอิ่มแล้วนะคะ เราก็มาดูขนมเข่งต่อเลยค่ะทุกคน สุกหรือยังเราดูก่อน โอเคแล้วแหละ ทุกคนมันแตก อันนี้ไส้มะพร้าวธรรมดาเสร็จแล้ว อันนี้ต้องใส่กับฟู่นะคะ ใส่กับเตาอบนะคะ ใส่นึ่งนี้มันแตก คือเราไม่มีไอ้ที่นึ่งไงอุ้ยเหลือสองก้อนอะใส่ด้วยกันเลย ทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมขนมเข่งนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ นี่มันเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิมนะคะทุกคน อืม อร่อยมาก คือเราไม่ได้เน้นแป้งเยอะนะคะ เพราะว่าเราดัดฟัน เดี๋ยวมันติดคอ ขอบคุณที่รับชมนะคะรวยๆเฮงๆสุขภาพดีนะคะ อันนี้เก็บไว้วันตรุษจีนจ้ะ อันนี้เตรียมไว้ให้ลูกนะคะทุกคน คือนางเลิกงานมาพอดี อันนี้ก็อุ่นไปทำงานนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ น้ำขิง น้ำสับปะรด น้ำมะนาว